โอเคครับ ก็สวัสดีคุณผู้ชมทุกคนทุกท่านกันด้วยเลยนะครับ วันนี้ก็อยู่เกม Call of Duty Mobile เช่นเคยนะครับ สำหรับวันนี้นะครับผมจะมาแนะนำปืน meta นะครับ5กระบอกนั่นเองนะครับ ที่คนนิยมใช้มากที่สุดนะครับ คือกดใน rank เนี่ยยังไงก็เจอแน่นอนนะครับ1ใน 5 กระบอกนี้นะ หรืออาจจะเจอทั้ง 5 กระบอกในเกมเดียวเลยก็ได้นะครับกระบอกแรกครับผมเป็นChopper นะครับ เป็นปืนตระกูล LMG หรือปืนกลหนักนั่นเองนะครับ Chopper นะครับเป็นปืนที่ผมมองว่า เก่งในทุกโหมดเลยนะครับ นะคือส่วนมากเนี่ยจะเห็นเขาจับกันเยอะๆก็พวกก็ hardpoint อะไรพวกนั้นนะครับปืนนี้ได้รับความนิยมมากนะครับ คือแบบว่า แชมป์หลายๆรายการนี้ก็เลือกใช้ปืนนี้เหมือนกันนะครับนะ ก็ของแต่งก็จะประมาณนี้เลยนะครับสำหรับปืน Chopper นะครับเซตนี้ก็เป็นเซตที่แบบว่าแชมป์เซตแชมป์เลือกใช้เลยนะ ใครอยากปรับแต่งตรงไหนก็ไปปรับให้เข้ามือตัวเองได้นะครับสำหรับ Chopper นะฮะ ก็บอกต่อมาครับเป็น Man o' War นั่นเองนะครับ Man o' War นะครับเป็นปืน ตระกูล AR นะครับที่ มีความคล่องตัวกลางๆนะครับ มีความคล่องตัวกลางๆ แต่ damage เนี่ยคือจัดจ้านมากนะครับ3นัดตายนะครับ ปักปักปักหายเลยนะครับ เป็นปืนที่ผมต้องบอกได้ว่า คือโกงอะถ้าอยู่ในมือคนที่แบบรู้จังหวะมันคือจะเล่นได้ดีมากนะครับกระบอกนี้ แล้วก็คนที่วางเป้าได้ดีเนี่ย ก็จะเล่นปืนนี้ได้ดีเหมือนกันนะครับ การที่ใครมี first shot ดีเนี่ยปืนนี้คือดีมากนะครับ ถ้าเราเปิดไปก่อนเนี่ยเปิด first shot เราดีเนี่ยสามนัดเขาไม่ได้สวนเราอยู่แล้วนะครับ เพราะปืนนี้มันยิงแล้วมันตัวกระตุกมากนะครับ คนที่โดนยิงเนี่ยคือหันสวนยากมากนะครับสำหรับ Man o' War นะครับ ก็คือของแต่งก็จะประมาณนี้เลยนะครับ ก็เป็นสายบุกนะครับ สายบุกเดินยิงได้นะครับ แล้วก็ ผมแนะนำให้ใส่ ไอจุกส้มนี้นะครับ เพราะว่ามันจะได้ยิงระยะใกล้ระยะกลางระยะไกลสามนัดตายหมดนะครับ ก็เซตนี้เลยนะครับสำหรับ Man o' War นะครับผม DRH นะครับเป็นปืน ตระกูลเดียวกับ Man o' War เลยนะครับ คล้ายๆกันแต่ DRH จะมีข้อดีข้อด้อยกว่า ตรงที่ว่า DRH เนี่ย ระยะใกล้ระยะกลางเนี่ยสามนัดตายเหมือนกับ Man o' War เลยนะครับ แต่ว่าระยะไกลเนี่ย จะ4นัดตายนะครับ แต่ Man o' War มัน3นัดใช่ไหม ปืนนี้ก็จะลดลงมาเป็นระยะไกลเนี่ย4นัด แต่ว่าอัตราการลั่นกระสุนเขาจะลั่นไวกว่า Man o' War 7หน่วยนะครับ ก็ อย่างที่ผมบอกนะครับว่าถ้าคุณ first shot ดีๆ first shot เก่งๆ ปืนนี้ก็โหดไม่แพ้ Man o' War เหมือนกันนะครับ เพราะว่าอัตราการลั่นกระสุนมันเยอะกว่า Man o' War ตั้ง 7 หน่วย ถามว่าเยอะไหมโคตรเยอะเลยนะครับ แล้วก็ความแม่นยำเนี่ยที่เยอะกว่านะครับ ความคล่องตัวการควบคุมอะไรเงี้ย ผมมองว่าแรงดีดแนวตั้งปืนเนี้ยน้อยกว่า Man o' War นะครับ แล้วก็สามารถคุมได้ง่ายกว่านั่นเองนะครับ เซตของแต่งก็จะประมาณนี้เลยนะครับ ผมเป็นสายบุกเดินยิงนะครับ ซูมไวมากนะครับ ซูมไวกว่า Man o' War หลายเท่าอยู่นะเซตนี้นะครับปืนกระบอกต่อมาครับ เป็นปืน PP19 Bizon นะครับนะ เป็นปืนที่เพิ่งเข้ามาในซีซั่นปัจจุบันของเรานั่นเองนะครับซีซั่น3นะ ผมมองว่าเป็นปืนที่ OP อีกกระบอกนึงเลยนะครับนะ OP พอๆกับไอ้3กระบอกที่บอกมาก่อนหน้านี้เลยนะ ด้วย damage อัตราการลั่นกระสุนที่แบบว่าพอดีมากนะครับ เป็นปืน4ช็อตนะครับ ปืน4ช็อตคืออะไร ปืน4ช็อตคือปืนที่ยิง3นัด เอ้4นัดตายนะครับ ส่วนไอ้พวก DRH Manowar อะไรเงี้ยมันเป็นปืน3ช็อตนะครับ เขาจะเรียกกันอย่างนี้นะครับ ก็ของแต่งก็จะมีประมาณนี้เลยนะครับสำหรับปืนนี้นะครับ มันมีของแต่งที่เรียกว่าเนี่ย ไอ้ Rush Ammo A อ่ะ Rush Ammo A นะครับ เป็นแม็กที่ทำให้เวลาเรายิงขายิงแขนเนี่ย damage มันจะไม่ drop ลงไปนะครับ ถือว่าดีมากเลยนะครับ ก็เซตนี้นะครับ จะยิงระยะ 1-30 เมตรเนี่ยอยู่ที่ 4 นัดตายหมดนะครับ แต่ถ้าไกลกว่านั้นก็เพิ่มกระสุนไปนะครับนะเซตนี้เท่านั้นนะครับ ถ้าระยะยิงต่ำกว่านี้ 30 เมตรก็จะไม่4นัดตายนั่นเองนะครับ ปืนนี้ผมมองว่าเป็นปืนที่ดีนะครับ ความแม่นยำสูงนะครับคล่องตัวเนี่ยคือปี๊ดมากอ่ะ คือ QQ9 กับกระบอกเนี้ยเป็นปืนแบบคู่ฟัดคู่เหวี่ยงกันเลยนะครับ ตอนนี้ใน meta นะครับ ก็คือแบบว่าอยู่ที่ first shot นั่นแหละ เหมือนที่ผมบอกนะครับ ใคร first shot ดีกว่าก็กินแน่นอนนะครับ ปืนนี้นะครับ ปืนกระบอกสุดท้ายครับสำหรับวันนี้นะครับ จะไม่พูดถึงไม่ได้นะครับ คนดูคงแบบว่า เฮ้ย ไอ้เหี้ยมึงไม่พูดถึงกระบอกนี้ มึงเล่นเกมนี้เป็นเปล่าวะอะไรประมาณนั้นนะครับ กระบอกนี้นะครับ QQ9 นะครับ เป็นปืน SMG ที่ผมรักอีกกระบอกนึงเลยนะ คือผมเล่นตั้งแต่มันยังไม่ติด meta คือมันก็เก่งอยู่แล้วอะ่ะ มันเก่งอยู่แล้วนะครับ ในซีซั่น2คือมัน buff มาอยู่นิดหน่อยอยู่แล้ว พอซีซั่น3แม่ง buff ขึ้นมาอีก โดยการเนี่ย buff ไอ้พวกของแต่งพวกลำกล้องอะไรพวกนี้ buff ขึ้นมาอีกอะทำให้ข้อเสียมันน้อยลงอะมันยิ่งดีขึ้นมาใหญ่นะครับ แล้วตอนนี้เสือกมาติด meta อีกโอ้โห กดกี่ตาก็เจอนะครับ ใน rank นะฮะ ใน rank Legend rank สูงๆเนี่ยคือกดกี่ตาเจอทุกตาแน่นอนนะครับ ผมรับประกันได้เลยนะครับ ปืนนี้นะครับเป็นมีdamage ที่รุนแรงนะครับ4นัดตายเหมือนกันนะครับ ในระยะใกล้นะ ระยะใกล้ระยะกลางประมาณนี้นะครับ แล้วก็อัตราการลั่นกระสุนที่ไวมากนะครับ 83 เลยนะครับ จบศัตรูได้แบบปรึ๊ดลูดฟึบหายแน่นอนนะครับ ความแม่นยำที่พอดีแล้วผมมองว่าเยอะมากเลยนะครับสำหรับ SMG นะครับ เป็นปืนตระกูล Attacker เนี่ยความแม่นยำเท่านี้ผมมองว่าเยอะมากนะครับ ความคล่องตัวก็โอเคนะครับ ถ้าแต่งแบบเซตของผมนะครับ ความคล่องตัวมันจะบวกจากno stock ไปด้วยนะครับ 5%นะครับทำให้วิ่งไวขึ้นนะครับ ความคล่องตัวก็จะสูงนะครับ ปืนนี้นะครับ แล้วก็ความแม่นยำเนี่ยดีด้วยนะครับ ระยะยิงก็พอดีนะครับ แล้วปืนเนี่ย คือปืนเนี่ยเป็นปืนที่ดีที่สุดนะครับ เท่าที่ผมบอกมาใน 5 กระบอกเนี่ยเป็นปืนที่ดีที่สุดนะครับ แต่ถามว่ามันดีดขนาดนั้นไหมไม่ดีดครับ ถ้าฝึกคุม recoil ดีๆเนี่ยระยะกลางระยะไกลเนี่ยคุณยิงสบายเลยนะครับ ยิงสู้ AR สบายนะครับ ด้วยความที่มันปืน meta เนาะมันงัดได้หมดทุกปืนอะนะครับ เซตของแต่งก็จะประมาณนี้เลยนะครับนะ ก็จะ มีข้อเสียแค่แรงดีดนั่นเองนะครับ แต่ถ้าใครคุมปืนไม่อยู่ผมก็แนะนำให้เปลี่ยนเป็น MIP Stock นะครับ มันจะลดแรงดีดแนวนอนนะครับทำให้มันส่ายน้อยลงนะครับ แต่ว่าก็จะเดินช้าลง 5%นะครับ ก็เลือกเอานะครับไปกันบ้างครับผมสำหรับปืนเมตา5กระบอกนะครับ ที่ผมรวมมานะครับ คือปืนกระบอกแรกกระบอก 1 กระบอก 2 กระบอก 3 กระบอก 4 กระบอก 5 เนี่ย มันไม่ได้ขึ้นอยู่กับความเก่งนะครับ ที่ผมเรียงอย่างนี้ คือมันเก่งทุกกระบอกครับ 5 กระบอกที่ผมบอกมาเนี่ยคือกดกี่ตาคุณเจอ1ใน 5 กระบอกนี้แน่นอนนะครับ หรืออาจจะเจอ 5 กระบอกในเกมเดียวเลยก็ได้นะครับ ก็ใครชอบคลิปนี้นะครับ ฝากกดไลค์กดติดตามด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ ใครเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์นะครับ สามารถแชร์ให้เพื่อนดูได้นะครับสำหรับวันนี้ลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ